ไปบอกน้องสิ นี่ วันนี้มีแต่ข้าวมันไก่ เทเลยลูก ฮะ กบ บอกแม่ยังกี่ลิตร เอาอะไร เอาอะไร เลือกเลย ข้าวมันไก่ สองถ้วย น้ำจิ้มอยู่ทางโน้นเหรอ วันนี้อร่อยเหรอ มากินสองรอบ กินอะไร
ผมไม่ตื่นไง
แม่ พี่ชายเอาห้อยไว้ข้างบนว่ะ เอาอะไรลูกเลือกเลย เอาอะไรคะ เลือกข้าวมันไก่สองเลยลูก เอาเทใส่กันเลยเนาะ ขอบคุณค่ะ น้ำจิ้มอยู่นู่นนะลูก
แล้วเราอะ
ไปตักน้ำจิ้มเลยลูก ขอบคุณค่ะ เยอะเลยวันนี้
ตายแล้ว
เอาอะไร เอากี่บาทลูก เอาอันไหนเลือกเลย เอาถ้วยไหน จ้า เท่าไหร่ลูก ของน้อง 25 เนาะ ของหนูเท่าไหร่ 20 งั้นเหลือ 5 บาท ขอบคุณครับ น้ำจิ้มอยู่นู่นนะ หนูไปตักเอาเอง น้ำจิ้มข้าวมันไก่ใส่จะได้อร่อยนะลูกนะ เอาขนมปังออก
ฮะ
เอาอะไรครับ เหลือแค่นี้แล้วจ้า เอาอะไร เลือกเลย ขอบคุณครับ
จะอยู่อ่ะ
นี่ไม่ใช่อันนี้
เอาอะไรคะ
ข้าวมันไก่
ข้าวมันไก่เลือกเลยค่ะ ได้ยินเด็กบอกว่าวันนี้ข้าวมันไก่อร่อย เขามากินสองรอบ อร่อยไหม เหรอ น้ำจิ้มพี่ชายเป็นคนปั่น
มีซิปมัน โอเค
ค่ะ
เอาเทใส่เอา
จ้ะ เทรวมกันเลยลูก อ่ะ ขอบคุณค่ะ